เฮ็ดตายเขาบ่
<laughs> เอา สำบายดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปครับ
ไป
เออ บ๊ายบาย
<laughs>
<laughs> เอ้านี่อาจารย์ยังคือคำไม่โคเนอะบัดนี้
ไม่ครับรถดำก็ว่ากูหาใส่หาขัวอะไรครับแมนแม่โก้ควันมาสั่น เจ็บเอวเว้ย
โอ้ ขับรถดำเขาว่าเขาขี่ฮะ
โอ้เว้าเพิ่นเว้าเนาะตาเนาะ
<laughs> เออ
รถนี่ บ่คือดอก
นี่ยังบ่คือ
เฮ็ดแพงซื่อๆ
นี่ยัง
บ่คุ้มกับค่าแล่น
อ๋อรถดำนะ
เออ
แม่นอยู่
เฮาต้องซื้อคันละ400,000ไป เฮ็ดจุฬาเฮ็ดเชียงให้มันดี
โอ้
แล่นแล้วซี่นะไปหาหัวกับ ไล่ไปเบิดมึงว่า
โอ้นี่ครับรถเขาไล่บ่เมื่อวานเขาเลยบอกใครครับ
โอ้ยไอ้ขับอยู่เลยเปลี่ยนให้มันไปลองเบิ่ง เออกันฝุ่นยาวคานศอกนี่เนาะรถเขาเลี้ยวได้เนาะรถเจ้าของเลี้ยวบ่ได้กูคันฝุ่นหาไปเลยเลย
<laughs> พูดถึงเนาะรถเขาซื้อมาคันละเกือบล้านเนาะ
แม่น
เอามาหาเงินมื้อละจักร้อยเองเนาะ
กูว่าถ้ากูจะขายกูเสียดายเนาะ
<laughs> ไกลสิได้
เออถ้ากูขายกูซื้ออีก3คันเลยนี่
ไปซื้อห้างเลย
เออ
ซื้อรถห้างๆเฮ็ดเอา
ให้มันตู้มาเลย
เออ เว้าพื้นไปแล้วนี่ซื้อรถใหม่บ่คุ้มเลยเนาะบาดแล้ว
บ่
โอ้
มีแต่พวกบ้า
<laughs> ว่า
อะไรมึงแล้วนี่ แม่นอยู่ถ้าเขาขับเองค่อยเป็นค่อยไปเนาะถ้าไปจ้างเขามาขับนั่นโอ้ยบ่มือใดมือมึงก็พลาด
อืม อืม
แม่นอยู่แต่ระดับมึงมันก็พอผ่านนั่นแหละคนหายากที่ซุมื้อนี่
แม่นหาคนขับรถดำนี่
นี่แต่เล็กน้อยกูหมังใจแล้วว่าซั่น กูตายกูว่า เบิ่งแล้วกูเลยอยากเอาจอดไว้พุ่นเลย
นี่ครับขนาดต่อมาใส่เองนะนี่ว่าต่อเองมาใส่เองก็ยังว่าบ่คุ้มเนาะ
บ่คุ้มบ่คุ้มพี่น้องเอ้ยอย่าไปอยากออก
พูดถึงรถดำนี่เนาะ
แต่ออกคันละ 3-4 แสนมาเช็คจุงล่างเฮ็ดเอาดีๆเคียงดีก็คันซี่ดีพอแล้ว
เนาะพูดถึง7 8 9แสนนี่ถามว่ายามใดสิได้ทุนคืนบ่มี
เออ โอ้ย แล้วเบิ่งเด้อทางซุมื้อนี่ งาไม้กูมาพอจะวอกนี่
อืมมีแต่ต้นยูคานำข้างทาง
เออ บางว่านี่
รถไล่อีก
อ้างแผลกันตัวที่แรกว่า มีห้อยต้องกูว่าซั่น ไปเบิ่งห้อยเพิ่นคันหัวกันซักตายอยู่
<laughs>
นี่ แต่ว่ากู
เอาละครับเขาไล่เห็นไหมครับไปโค้ครับบ่ผ่านครับบ่ผ่าน
เดี๋ยวจะไปขึ้นอีกแล้ว
เอาให้เขาขับรถดำจักเที่ยวแล้วนี่
3-4 เที่ยวแล้ว 5 เที่ยวแล้ว
3-4 เที่ยว เอาเดี๋ยวเบิ่งฝีมือปลาเรานะครับ
<laughs> เฮ้ยจะจบกับบ้าผู้ใดวะ
เอาเบิ่งเอาถ้าบ่ผ่านไล่ลงขับรถไถมานี่ <laughs> นี่ ขับรถดำไม่ผ่านครับเมื่อเสียเบียร์ไล่มาขับรถแมคโคร ขับรถดำเขาเป็นห้อยอ่ะ ดูฝีมือป๋าเรานะครับ โอ้บกยางเงาครับหนึ่ง โอ้ หลอกหน้าเด้อจานบ่แม่นขุดสา <laughs> ป๋าเราบอกมีแต่ซุ่มบ้าแล้วสัน แบบไหนนี่ คิดดีๆเด้อพี่น้องยอกรถดำซุมือนี่ ว่าเราแกเฮ็ดอยู่มานำรถนำลาหลายแกก็สิอิ่มเติบอยู่ล่ะครับ โอ้เซียนอยู่ขับไมโครนิ่มอยู่ ระดับปรมาจารย์เด้อพี่น้อง ตั้งแต่ไมโคร120ครับ จนซุมื้อนี้ออก200 <laughs> โอ้ โอ้บ่ถึกกระบะใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ ไม่โดนกระบะครับไม่โดนไม่โดน เอา ปัจจุบันนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดีเด้อพี่น้องผู้ใดคิดสิลงทุนอิหยังก็ คิดถึงความสิเป็นสิไปแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ลงทุน 7-8 แสนนี่ คิดคักๆ คันเฮาว่าบ่ดีจังซั่นจังซี่ก็สิว่าเฮาบ่อยากให้ออก ก็ ผู้ใดออกมาได้ดีก็ดีใจนำครับ แต่ว่าผู้ใดออกมาคิดว่าเจ้าของสิไปยากมายาก ค่างวดเด้อครับสำคัญ ถ้าผู้ใดซื้อเงินสดก็ดีไปครับแล่น มีงานก็แล่นบ่มีงานก็แล่นมันก็แม่นครับ แต่ว่าอันผู้เพิ่นบ่มีเงินสดนี่ติล่ะ คิดดีๆพี่น้องคิดดีๆ แต่ว่าถ้ามีงานดีๆรองรับก็จัดไปครับ แล่นได้เงินดีได้เงินหลายก็ดีใจนำครับ แต่ว่าถ้าเอามาแล่นดินกระจอกกระแจกนำบ้านคิดจักหน่อย <laughs> ด้วยความปรารถนาดีจากป๋าเหลา <laughs> โอ้ โหมันสิเลิก <laughs> เมื่อก่อนตั้งแต่โคมาสุรุ่นไหนบุญป๋าเหลาแกใส่ นี่ครับเท่าซุมือนี่ครับเนี่ยฝีมือเป็นได โอ้เต็ม เมื่อวานกลับมาหาอยู่ครับแต่ว่ามาหาว่านขับรถดำกลับบ้านซื่อๆว่าจะขึ้นรถนำกับผู้โดยสารเพิ่นก็ส่งสิหลายๆ
เดี๋ยวมื้อนี้สิพาดี ดีไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวไล่เสียเบียร์ลงมาครับรถดำครับเดี๋ยวไล่เสียเบียร์ลงมาครับโอ้ยโค เดี๋ยวอะไรสิเบียร์มาขับแมคโครเดี๋ยวเราไปกับป๋าเหลามีผู้โดยสารบ่มื้อนี้ ลูกสาวได้มาบ่
มา
เฮ้ออยู่รถไหน
โอ้ยก็อยู่หันมึงก็หัดพระมันขับเนี่ยกันเว้ย
โอ้
โอ้ยมันขับยากอยู่เนาะมันเนาะเสียดายรถเนาะสภาพมาเนาะ
ครับแม่น
โอ้ย
เบิ่งทางออกไปจักปองหู้หน่อยๆหนึ่งแหม
เออก็ ก็หัดให้ลูกสาวเฮ็ดเล่นๆหัวไปดอก แต่หาว่าหม่องใหญ่ๆหลีไปฮอดก็ถอยดำเลยแม่นบ่
งานแปลงงานปากบ่อจังซี่ก็พอได้แก้ขัดอยู่แม่นบ่ล่ะ
แต่ว่าอาชีพมันหามันได้ผัวหามันได้สอนผัวมันนะ <laughs>
<laughs> ลูกสาวป๋าเหลาโสดครับ <laughs> บ่ทันมีลูกเขยเด้นี่ป๋าเหลานี่ หาลูกเขยมาซอยขับรถดำคนหนึ่งครับ
แต่บ่ได้จะมาอยู่มึงเตรียมตัวโลดเมียอยู่ว่าซะ
<laughs> โอ้ขู่ไว้ก่อนเลย
เมียอยู่ เบิ่งรู้ขับเบิ่งคักแล้วไล่มัน
เอาเมื่อวานทำรายได้จักบาท
โอ้ยสิได้หยังบุญแล้วไปลงบุญ
วานป๋าเหลาได้จักเที่ยว
โอ้ยได้10กว่าเที่ยวตัวเนาะ เอากับมา
<laughs>
4-5 โมงเช้าพุ่นเนาะ
เออได้10กว่าเที่ยวได้10กว่าเที่ยวน้ำมันเบิดจักบาทวัน1,000เบิดบ่
บ่สองมือพัน
20,000
ว่าเมื่อก่อนก็ได้10กว่าเที่ยว
<laughs> ซุมื้อนี้บ่อดินมันไกลเด้เนาะ
บ่แต่มันจอดหลายก็เลยตนไม่คู่เนาะ
ครับ
ห้วยว่าพื้นดันดิน3เที่ยว ได้หลายกว่าหมู่ รถดำแล่น8เที่ยวพุ่นที่อยู่นี่
เออผู้ใดสิลงทุนอิหยังเด้อพี่น้องซุมื้อนี้คิดจักหน่อย
อัน เศร้าบอกเพิ่นบอกพี่บอกน้องอย่าที่เล่น
เศร้าๆบอกพี่บอกน้องว่าซั่น เออบ่ว่ากันครับ
บ่ถ้าซื้อรถเก่า 300,000 กว่าๆไป
อืม
400,000 ลงพอได้อยู่
ถ้าลงทุนหลายมันก็อู้
บ่คุ้มดอก
บ่คุ้มบ่
แต่ก่อนไปหยังได้20 30เที่ยวน้ำมัน700นึงเนาะน้ำมันมันถูกเนาะ
อืม
ซุมื้ออีปอเอ้ย
<laughs> บ่เอ้ย
ครึ่งต่อครึ่ง ได้ 3,000 ก็ต้องเหลือแค่ 1,500
ถ้าสมมุติจ้างลูกน้องขับนี่หักไว้แล้วเหลือมื้อละ500-600ก็ถือว่าบุญหัวแล้วเดะเนาะป๋า
ไล่บางว่านี่จุบกัน เจ้าของรถได้300
<laughs>
หมอขับได้ 300เหรียญนั่นเป็นน้ำมัน
เออ เอออันนี้บ่ยางบ่คิดยางหัว
บ่
เอออันนี้บ่คิดว่ามื้อยางหัวเดะนี่
ว่า จุบกันเลยด่าให้ในหน้าแล้ว
<laughs> ในนามพาไปเที่ยวไก่บ่
เจ้า ข่อยเทปอกลงเจ้าได้
อา
20 30 บาท
เออ
แต่ว่าข่อยนั่นบักร้อยนึงมันเบิดแล้วว่าซั่น
อืม แต่ค่าน้ำมันแล่นไปก็เบิดล่ะ
โอ้ยดูดเหยียบกล้องตรงไปหมู่ของวีหัวหล่อว่าซั่น
<laughs>
หวยเงืดแมงบ่ บ่เจ้าพยาบาลบ่ให้เลียดกลางบ้าน
โอ้โอ้ <laughs> โอ้ยนี่ล่ะมันยากจั่งซี้ล่ะครับรถดินซุมื้อนี้
<laughs>
แล่นผ่าบ้านเขาก็บ่ให้แล่นเออ
รถแล่นไงกุ๊บยืนเบิ่ง
เออ เออ
หน้าตาเฉย
เออ
อย่าเด้อเราบ่ได้ขับเองอยู่ตลอดมันเหยียบฮอดพยาบาล
<laughs> เอ้าผู้ใดคิดสิลงทุนอิหยังซุมื้อนี้ก็คิดจักหน่อยพี่น้องคิดดีๆ
มีเงินเก็บไว้มัน
เออ
หาซื้องัวซื้อกล้วยมาเลี้ยงยังได้ขายกินอยู่ดิ
<laughs> บีบบักนาวงวดหลังเลยเนาะ โอ้ อันจั่งซี้นี่ เอาเงินแสนมาแลกเงินร้อยนี่
ไปแล่นก็เดี๋ยวก็สิว่านายหน้าเก็บไปส่ง ธ.ก.ส. อีก เที่ยวเวรกรรมนี่
<laughs>
โอ้ เฮ็ดไปซื่อเด้ ตัวนี้ก็งานมีหลายเด้นี่ บางทีแล้วนี่ บางทีก็แล้วมื้ออื่นนี่ก็สิหยุดแม่นไปเลยฮอดหลังปีใหม่เลย
โอ้ โอ้ งานมีหลายแต่ว่าหยุดแล้วนี่หยุดเลย
ซ่อมอาการล่ะ
โอ้ งานหลายแบบใดเนาะนี่สิหยุดแล้วเนาะ
เด้อ โอ้ ดอกเว้ย
เอาแมคโครไปหาขุดก้นโพนดีกว่าเนาะป๋าเหลา
โอ้ย บ่เพิ่น แต่มาว่าเลียตนหมู่รถดั้มนี่ หาเฮ็ดจั่งซั้นได้เงินดีกว่า
เนาะ
เสียน้ำมันคันเดียวเนาะ มันบ่ได้เสียพอมื้อละหมื่นเด้น้ำมัน
เออ
เออ แล่นดีต้องมื้อละหมื่นเด้
ว้าย รถดั้มรถหยังเนาะ เฮาก็ต้องใส่เบิดแล้ว รถถอกรถไถ
แล้วพอ อาหารการกิน เลี้ยงลูกน้องนี่ก็มื้อละสูสี 2,000 ล่ะ
เออ เช้าเที่ยงแลงเนาะ
เอ้ย เหล้าอีก จักน้ำมันรถจักร มื้อนี้ให้ถือวอกันเบิดทุกคนมื้อนี้
เออ โอ้ ให้วอเลย
วอเลย
อันนี้เฮาก็คิดแค่ว่า เฮาแล่นมื้อหนึ่งเฮาเหลือจักบาท บ่รวมมื้อใดยางรั่วครับ แม่น บ่รวมมื้อใดยางแตก บ่รวมมื้อใดเหยียบท่อประปา บ่รวมมื้อใดตำรวจพี่หัวหน้าใหญ่เขามาหา โอ้
ยอม ยอม
คิดจักหน่อยครับ
หากินยาก
หากินยาก <laughs> เดี๋ยวสิขึ้นรถไปกับรถดั้มไปกับป๋าเหลาพี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้ส่ำนี้ละ บ่จ่มให้หลายดอก เออ จ่มหลายก็สิว่าจ่มอีกละ
จ่มก็จ่มซื่อดอกว่า บ่ไปเว้าพื้นไปดอก แล้วเริ่มฝากถึง ส.อุดมเนี่ย
เออ เอา อยากเว้า อยากเว้ามา เว้า
กลับมาเนี่ย เออ หาไปตายทางอื่นมันสิยาก
เออ
การนำไปเอาศพ กลับมาถ่ายอยู่รอบบ้านก็สิพอได้ค่าขนมอยู่หรอมั้ง
เออ
ลำบากแล่นไปเบิ่งว่ารถไถเขาแล่นนั่น นำขี้ตมให้กูเฮ็ดให้ก็ได้ เออ เอามาหลายๆ คันนั่น
อ๋อ คลิปนี้ส่ำนี้แหละพี่น้อง บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ